การคลี่คลายคดี ไม่มีแพ้หรือชนะ ไม่มี1หรือ2มีแต่ความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Less is More วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาไขปริศนากันในคดี ที่เป็นจุดเริ่มต้นของฉายาเชอร์ล็อกโฮล์มแห่งยุคเฮเซ ของคุโด้ ชินอิจิ แห่งการ์ตูนเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันกันครับ ปริศนาของคดีนี้จะเป็นอย่างไร เรามาไขปริศนาคดีนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ฝากเพื่อนๆกดไลค์วิดีโอนี้ และกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการไขปริศนาในคดีต่างๆ ไปพร้อมๆกันกับพวกเรา ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของคดีนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ที่กำลังจัดงานเลี้ยงอยู่ ในระหว่างที่ทุกคนในงานกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นครับทำให้ผู้คนในงานต่างก็ตกใจมาก และหลังเสียงปืนสงบลง ทุกคนก็รีบวิ่งไปตามจุดกำเนิดของเสียงปืน และพบว่าดังมาจากห้องห้องหนึ่งที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ ซึ่งไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปได้ครับ เพราะว่าประตูเนี่ยถูกล็อกมาจากด้านในห้องทำให้ต้องพังประตูเข้าไปครับ และเมื่อทุกคนเข้าไปในห้องเนี่ยก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น เพราะว่าพบคนถูกยิงนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง ทราบภายหลังนะครับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นประธานธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแขกคนสำคัญของงานเลี้ยง เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าของบ้านครับ และหลังจากเกิดเหตุไม่นาน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาที่เกิดเหตุครับ โดยมีสารวัตรเมกุเระเป็นผู้ที่จะมาสอบสวนหาตัวคนร้าย และในระหว่างนั้นเจ้าของบ้านที่ขาเจ็บ และนั่งรถวีลแชร์อยู่เนี่ย ก็ได้ถามกับสารวัตรเมกุเระนะครับว่าสารวัตรเนี่ยจะกักตัวแขกที่อยู่ในงานเลี้ยงของเขาเนี่ยไปถึงเมื่อไหร่ สารวัตรสงสัยว่าคนร้ายเนี่ยคือหนึ่งในแขกของงานเลี้ยงอย่างนั้นหรอ อยู่ๆครับคุโด้ ชินอิจิ ซึ่งเขาเป็นนักสืบมัธยมปลาย ที่สารวัตรเมกุเระเรียกตัวให้มาช่วยสืบในคดีนี้ ก็ได้ตอบมาว่าใช่ครับ เพราะว่าห้องที่พบศพเนี่ยประตูถูกล็อกมาจากด้านใน ทางเดียวเลยนะครับ ที่คนร้ายจะสามารถเข้ามาในห้องได้เนี่ย ก็คือจะต้องเข้ามาทางหน้าต่าง ซึ่งคนร้ายนั้นเนี่ยจะต้องออกมาจากหน้าต่างของห้องข้างๆ แล้วข้ามมาที่ระเบียง และเข้ามาทางหน้าต่างของห้องที่พบศพ ในระหว่างที่ชินิจิกำลังอธิบายอยู่ เจ้าของบ้านก็พูดแย้งขึ้นมานะครับว่า แต่ว่าระยะห่างระหว่างหน้าต่างของห้องข้างๆ กับระเบียงของห้องที่พบศพเนี่ย ห่างกันตั้ง10 เมตรเลยนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่คนร้ายเนี่ยจะกระโดดข้ามไปได้ ซึ่งชินิจิเองอะครับก็ตอบไปอย่างรวดเร็วนะครับว่า เพียงแค่คนร้ายเนี่ย ค่อยๆเดินตามขอบหน้าต่าง มาเรื่อยๆระยะห่างที่จะข้ามไปที่ระเบียงของห้องที่พบศพ ก็จะเหลือเพียงแค่2 เมตรเท่านั้น เจ้าของบ้านก็ยังแย้งมาอีกนะครับว่า แล้วตอนที่คนร้ายจะหนีล่ะ ถึงแม้ว่าระยะห่างเนี่ยระหว่างระเบียงห้องที่พบศพกับขอบของหน้าต่าง จะห่างกันแค่2 เมตรก็จริง แต่ว่าขอบของหน้าต่างนั้นเนี่ยมีความกว้างแค่เพียง10 เซนติเมตรเท่านั้นเป็นไปไม่ได้เลย ที่คนร้ายจะกระโดดข้ามกลับมา แล้วสามารถก่อขอบของหน้าต่าง ที่มีความกว้างเพียงแค่10 เซนติเมตรได้ แล้วชินิจิเนี่ยก็ตอบเจ้าของบ้านไปอย่างรวดเร็วนะครับว่าคนร้ายเนี่ยได้เตรียมเชือกเอาไว้แล้ว และนำเชือกที่เตรียมเอาไว้เนี่ย มัดกับหัวเตียงในห้องข้างๆ แล้วตอนที่กระโดดข้ามมาที่ระเบียงของห้องที่พบศพก็เอาเชือกมาด้วย แล้วผูกเอาไว้ที่ระเบียง ตอนที่คนร้ายหนีเนี่ยก็แค่ไต่เชือกกลับไป หลังจากที่ชินิจิอธิบายเสร็จสารวัตรเมกุเระก็มีข้อสงสัยครับ ว่าแล้วถ้าคนร้ายไต่เชือกหนีมาได้แล้วเนี่ย เชือกที่ผูกเอาไว้ที่ระเบียงล่ะ คนร้ายจะแกะเชือกออกมาได้ยังไง ชินิจิก็ตอบไปว่าไม่ยากเลยครับ เพียงแค่คนร้ายเนี่ยเอาปลายของเชือกมัดไว้กับท่อนไม้ แล้วเอาไปขัดไว้ที่ระเบียงของห้องที่พบศพ หลังจากที่คนร้ายไต่เชือกหนีกลับมาได้แล้ว ก็แค่หย่อนเชือกลง เพียงแค่นี้ครับ ท่อนไม้ที่ขัดเอาไว้ที่ระเบียง ก็จะหลุดออกอย่างง่ายดาย แล้วคนร้ายเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่สามารถเดินไปเดินมาทั่วบ้านหลังเนี้ย โดยที่ไม่มีใครสงสัย หรือผิดสังเกตอะไรนะครับ และคนร้ายนั้นก็คือ เจ้าของบ้านนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเองครับก็แย้งมานะครับว่าเขาเนี่ยขาเจ็บใส่เฝือก และตอนเนี้ยก็ยังนั่งรถวีลแชร์อยู่เลยนะ จะเดินไปยิงเพื่อนรักของฉันได้ยังไงแล้วในระหว่างที่เจ้าของบ้านกำลังพูดอยู่เนี่ยอยู่ๆชินิจิก็หยิบลูกโลกจำลองที่อยู่ด้านหลังของเขา แล้วปาใส่เจ้าของบ้านที่นั่งรถวีลแชร์อยู่เนี่ยอย่างแรงเลยครับ และด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดใช่ครับ เจ้าของบ้านก็กระโดดออกจากรถวีลแชร์อย่างรวดเร็ว สร้างความตกใจให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมาก และชินิจิก็ยังบอกอยู่ว่า แพทย์ส่วนตัวของเจ้าของบ้านเนี่ย ได้บอกเขามาหมดแล้วนะครับว่าความจริงเนี่ยเจ้าของบ้านขาหายเจ็บมา3 เดือนแล้ว และเหตุจูงใจในการสังหารเพื่อนรักของเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือเรื่องของเงิน และในระหว่างนั้นเจ้าของบ้านก็พยายามจะวิ่งหนีครับ ทำให้ถูกชินิจิเตะลูกโลกจำลองใส่หัวอย่างจังเลยครับจนล้มลงและหมดสติไป และสุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้ครับ ซึ่งหลังจากไขปริศนาคดีนี้เรียบร้อยแล้วก็ทำให้ชินิจิเนี่ยเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ได้ลงพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ ได้ออกข่าวทางโทรทัศน์ และได้รับฉายาว่าเชอร์ล็อกโฮล์มแห่งยุคเฮเซครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุโดชินิจิเนี่ย ได้รับฉายานี้นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปถัดๆไป เราจะมาไขปริศนาในแต่ละคดี ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเรา เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการไขปริศนาในคดีต่างๆ ไปพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ